อยากดีพอให้เธอได้มั่นใจ
ครับตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นแล้วนะครับ หลังจากที่เรา
ความจริงที่เธอ
มูฟจาก สนามฟุตบอลแพนด้ามาแล้วก็มาขนของ เครื่องดนตรีแล้วก็เซ็ตเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะ sound check นะครับ เพื่อเตรียมรอสมาชิกนักฟุตบอลที่ เล่นที่สนามแพนด้ามาชมกันในเวทีแห่งนี้ด้วยนะ ตอนนี้ มาฟัง sound check ตอนนี้เช็คไปเพลงที่สามแล้วฮะ ก็ หลังจากเพลงนี้จบก็ จะให้น้องๆได้ลงมาพักแล้วก็เตรียมตัวการแสดง แล้วอย่าลืมคอยติดตามดูด้วยนะครับว่าจะมีวงอะไรบ้างในการแสดงครั้งนี้นะครับ
เธอเป็นคนเดียวที่ใครก็เฝ้าฝัน ยังไงก็ยังจะจริงจังจะขอทำทุกทางสุดหัวใจ ทำดีให้เท่าที่คิดไว้อยากให้เราได้คู่กันฉันก็เลยแค่ขอให้เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะได้บอกอยากจะขอเวลาได้ไหม เธอ ก็แค่อยากให้เรารักกันแต่ฉันต้องทำไม่ได้ก็คงมีสักวัน แค่อย่าเผลอไปมีใครยังไงก็รอกันหน่อย ยังไงก็ยังจะยืนยันอยากให้เราได้คู่กันฉันก็เลยได้ขอให้เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะได้บอกอยากจะขอเวลาได้ไหม เธอ ก็แค่อยากให้เรารักกัน แต่ฉันต้องทำไม่ได้ก็คงมีสักวัน แค่อย่าเผลอไปมีใครยังไงก็รอกัน
อ่าเดี๋ยวลงมาพักสักสิบนาทีแล้วก็ให้เล่น นี่ อันนี้ก็เป็นบรรดา ศิลปินของพวกเรานะฮะ ตอนนี้ก็มารอกันครบแล้ว สวัสดีครับ วงไหนครับ
จูเนียร์บอย
จูเนียร์บอยวันนี้มาพร้อมมาครบวงคู่วงเนี่ยเพื่อนๆ ครบไหม ใครใคร
โปรด
น้องโปรดได้มา
เดวิดด้วยยังไม่มา
ยังไม่มาด้วย
เดวิดมาแล้ว
เดวิดมาแล้วเหรอ มายัง
จำไม่ได้
พร้อมไหมกับโชว์วันนี้ เตรียมตัวนะ
เดวิดบอกว่า
แล้วก็มาแล้วครับคนนี้วันนี้มีหนึ่งโชว์ใช่ไหมครับ สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
เจียว
อ่าวันนี้จะมาโชว์อะไร
เพลงแพ้ทาง
เพลงแพ้ทางในตำแหน่ง
โอ้
กลองนะอ่ามั่นใจไหม
ก็มั่นใจ
ครั้งแรกเลยใช่ไหม อ่าสู้สู้สู้ มือกลองเราอีกคนหนึ่งครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ ชื่ออะไรครับ
อีคิวครับ
วันนี้มีโชว์อะไรครับ
โชว์เพลงหยุดครับ
ในตำแหน่ง
กลองครับ
กลองเหมือนกันนะ
ครับ
มั่นใจไหมครับ
มั่นใจครับ
ตื่นเต้นไหมเนี่ย
ก็ครูชัยบอกว่าจะหายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจแล้วครับ
<laughs> นี่ไม่มั่นใจได้ไงคุณแม่มาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ วันนี้เรามาวนมาทางเทรนเนอร์บ้าง สวัสดีครับ
ตอนนี้
ข้างหลังก่อนข้างหลังก่อน สองหนุ่ม มาในนามวงนะครับวันนี้
บอดี้สแลมครับ
บอดี้สแลมโอ้โห แล้วของพี่ครับ
ลามานูนะครับ
ลาบานูนอ๋อ ลาบานูนกับบอดี้สแลมวันนี้เราเสียตังค์จ้างสองศิลปินนี้ก็ปิดร้านกันเลยทีเดียวนะ เอาจริงๆ
อะไรวะ
ในนามของวง
ยูเนียนแบนด์
ยูเนียนแบนด์นะครับในตำแหน่ง
กีตาร์
น้องพีกีตาร์ไฟฟ้าของเติ้ลล่ะ
กลองครับ
กลองนะ นี่ครับพี่หมูครับ
นี่ครับ
sound check เป็นไงบ้างวันนี้
วันนี้ก็
ข้างบนเป็นไงบ้าง
บรรยากาศดีครับไม่มีฝนไม่มีวิแววฝนเลย
อ่า
อย่าพูดอย่าพูดครับอย่าพูด
เป็น เป็นเหตุการณ์ที่เราคาดหวังไว้ว่าอยากให้เป็นอย่างนี้ๆนะฮะ
มาก
สวัสดีครับพี่แม็กครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ sound กลองเป็นไงบ้าง
ก็ดีครับ
ก็ดีนะ
เรื่อยๆเลยครับ
พอได้นะ
เรื่อยๆ
ตามอัตภาพ
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เมื่อกี้เราไปลุยที่สนามบอลมาแล้ว
ใช่
ตอนนี้เรามาที่สนามเอ้ยที่เวทีที่ไทยยุนบ้าง วันนี้มีกี่วงเบนแนะนำหน่อยมีโชว์อะไรมั่งครับวันนี้
มีนี่ของเทรนเนอร์ก่อนแล้วก็ตามด้วย
อ่าฮะ
ยูเนียน
อือฮึ
หรือเปล่า แล้วก็ junior girl junior boy ค่ะ น่าจะใช่
ผลงานจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวคอยดูกัน
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวช่วงนี้ให้พักก่อนสักสิบนาที
ตามต้องติดตาม
โอเคครับ
วิ่งก่อน บอกไม่เย็นน่ะ
มันไม่เย็น
นี่ไม่เย็นเหรอ?